ข้าเป็นทหารข้าก็ต้องรุนแรงเป็นธรรมดา
เป็นพระเอกแค่งานเดียว เอานางเอกไปกินซะหมดแล้ว
โอ้
อะไรกันเนี่ย ราชธิดาของพ่อ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ท่านแม่
มันไม่เหมาะไม่ควรเลยนะเนี่ย
หม่อมฉันอดใจไม่ไหวพะยะค่ะ
มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอโชคชัย
นั่ง นั่ง นั่งตัวงอไปหมดแล้วพะยะค่ะ
พ่อโชคชัยถ้าไม่ไหวก็ลงกับแม่ได้นะลูก
นี่
ฮะอะไรนะ
เดี๋ยวก่อน
จะเอาตรงไหนกันแน่เนี่ยเอา
จ๋า
ฉากเมื่อกี้แม่ยังจะกินผมอยู่เลย
ตรงไหนกันแน่
เอ่อตอนนี้แม่ไม่เลือกแล้วลูก
นี่
จ๋า
พอพอกันซะนะเบาๆบ้าง
อ๋อเบาได้เบาเหรอจ๊ะ
พ่อคิดว่า ลูกทำไม่เหมาะไม่ควร ลูกก็รู้อยู่แล้วว่า ใครก็แล้วแต่มาประลองฝีไม้ลายมือ ถ้าเป็นผู้ชนะ จะได้ครอบครองหัวใจของลูก และทำไมเจ้า เจ้าเนี่ย จึงได้ไป เคียงข้างกับโชคชัย โดยไม่มีการประลองฝีไม้ลายมือแม้แต่น้อยนิดไหนบอกพ่อสิลูก
หม่อมฉัน คิดได้แล้วเพคะ
อะไรนะ
คิดว่าอะไรลูก
คิดว่า
ว่า
คิดไม่
ว่าอะไรลูก
คิดไม่ออกเพคะ
วาย
คิดไม่บอกมาออกจอยบอกจอยมาสิ
เออ
จอยครับ
จะเลือกข้างไหนล่ะลูกถ้าหนูจะเอาโชคชัยก็เอาไปเลยลูกเดี๋ยวทางนี้แม่รับไปเอง
ลอย
จ๋า
ลอย
โอ้โหนี่ มือหนักนี่มือหรือเท้าไปคะ
น้อยๆหน่อย
ไปคะเชิญไปคะ
ท่านโชคชัย ท่านฟังเราทรายทองให้ดีนะ เราทรายทอง จะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว มาก่อนประ มาก่อนประโยชน์ส่วนรวมนั้นไม่ได้ นั่งใกล้ไปหรือเปล่านะฮะ
เรานี่เชื้อแม่โอ้ย
เขาเรียกว่าชาย ชายเกาะชายกับกลง
ท่านโชคชัย ตัดใจจากข้าพเจ้าทรายทองซะเถิด
โอ้โห
ผมร่วงเลยไหมคะ
สงสัยจะโกรธจริงๆ
โกรธและโกรธ
กิฟมันหลุดลูก
พระองค์
เอาละ
ทรงอย่าโกรธเพื่อนของฉันเลยพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อลูกตัดตัดสินใจเช่นนั้น ให้เจ้าเนี่ย ได้เดินทัพจากการบุรี ไปสู่โพสามต้น และ เจ้าก็เหมือนกัน อย่าถือว่ามีอ่ะ เอฟ ซี มาก จะมาแตะต้องลูกสาวฉันโดยเนี่ยไม่ผ่านพ่อผ่านแม่เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้
เอฟ ซี อยู่ไหนลูก
เสื้อส้มเลยแม่
อ๋อเสื้อส้มนี่ เอฟ ซี ของโชคชัยใช่ไหม
ของโชคชัยพะยะค่ะ
ของแกอุ้ยมีป้ายไฟด้วย
ขอได้ไหม
เออแล้วแล้วป้ายไฟเสด็จพี่อยู่ไหนไปคะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงโอกาสของพี่
อ๋อเพคะ
ของลูกหลานมัน
ตัดใจจากเราเสียเถิดท่านโชคชัย
ไม่ต้องเตือนพี่หรอกน้อง เพราะพี่มองเงาตัว รู้กงจักรรู้ดอกบัว รู้ดีรู้ชั่วทั้ง ปวง ไม่ เนรคุณ ผู้มีคุณอันใหญ่หลวง ความรักถูกลวงดาวทั้งดวง สวงระบม
อ่าก็ใช้มือนี้ลูก โอ้ยพ่อคุณ
ก็เลยใช้สองมือ
อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอลูก
ขออนุญาตขำให้
ไม่เป็นไรลูกแฟนคลับก็ให้อภัย อืม
ได้แค่นี้ก็หรูแล้ว
ยังเหลืออีกบทหนึ่งพะยะค่ะ เก็บน้ำตา ที่ไหล ตก
ตาซึมๆหน่อยลูก
ไปซบที่อก ผู้ชม
โอ้ ไปทั่วเลย